เมืองกับเพื่อนนะคะ เพื่อนเขา จะมารับไปดูอ่าเขามีตลาดขายสตรอเบอรี่ค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้านิต ยู เอส เอ ค่ะ วันนี้มีลมนะคะเพื่อนๆ อากาศก็โปร่งอยู่แต่ว่าสู้เมื่อวานไม่ได้แล้ว หนาวนะคะ อุณหภูมิ ห้าหก องศาแต่ว่ายังหนาวนะคะ มันมัน มันไม่อุ่น <laughs> แล้ว จะ ไปในเมืองกับเพื่อนนะคะ เพื่อนเขา จะมารับไปดูอ่าเขามีตลาดขายสตรอเบอรี่ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวตามวันนี้ไปดูนะคะว่ามันจะเยอะขนาดไหน ในระหว่างรอเพื่อนมารับมาดูดอกทิวลิปกันดีกว่าค่ะ ดอกไม้ชนิดนี้มันสวยจริงๆนะคะเพื่อนๆ เอาไว้มันบานเต็มต้นแล้วป้านิดจะเอามาให้เพื่อนๆดูอีกรอบหนึ่งค่ะ นี่คือดอกไฮยาซินนะคะเพื่อนๆ เป็นดอกไม้ เมืองหนาวอีกชนิดหนึ่งที่มีความสวยงามมากเลย เพื่อนเห็นผึ้งไหมคะ กำลังใช้เข้าไปดูดน้ำหวานอยู่ ได้มากล่องหนึ่งค่ะเพื่อนๆค่ะสตรอเบอรี่ฉ่ำ อร่อยมากนะคะ เขาเอามาจากฟลอริดาเป็นรถเทรลเลอร์ยาวเลย กลับมาแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะปรากฏว่า เขาไม่ได้ทำเป็นตลาดนะคะ เขาจะมีรถเทรลเลอร์ยาวมากนะคะ แล้ว ในรถเทรลเลอร์หรือว่ารถบรรทุกยาวนั้น จะเต็มไปด้วยลังของสตรอเบอรี่ค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆมารับชมว่าสตรอเบอรี่ลังเขาขายยังไง นะคะ นี่เลยค่ะ สตรอเบอรี่เขาขายยกลังแบบนี้เลยนะคะ สดสดหวานฉ่ำมากนะคะ แล้วเป็นสตรอเบอรี่ที่ป้านิดไม่เคยได้ลิ้มรสแบบนี้มาก่อนเลยนะคะ มันจะรสหวานละมุน แล้วก็ จะมีกลิ่นหอมนะคะ คือ มันหวานละมุนแล้วแล้วมันก็จะอ่า เนื้อของสตรอเบอรี่อ่ะมันเหมือนกับจะละลายในปากเลยทีเดียวนะคะเพื่อนๆ โอ้โห นี่เลยค่ะ นี่นี่นี่ อือหือ อร่อยมาก ทานด้วยกันไหมคะ เดี๋ยวป้านิดกินแทนเนาะ อืม อร่อยจริงๆนะคะ อร่อยแบบ หาซื้อที่ไหนไม่ได้นะคะ แล้วเขาก็ จะจะใส่รถบรรทุกนี้มานะคะ จากฟลอริดา จากฟลอริดามาแล้วเขาก็จะขับเรื่อยมาแล้วก็จอดขายตามหน้าห้าง ก็จอดมาเรื่อยนะคะ จนกระทั่งมาถึงที่นี่ เหลือแค่ครึ่งเทรลเลอร์ แค่นั้นเองแล้วเขาก็จะไปต่ออีกเมืองอื่นๆนะคะ ไม่น่าจะ ไม่น่าจะเหลือเยอะนะคะ คือตอนที่ป้านิดไปเนี่ย มันไม่สามารถที่จะถ่ายคลิปได้เลย เพราะว่าคนต่อแถวยาวมากนะคะ แล้วคนที่เขาขายเขาก็รีบขายรีบขายเพราะว่า คนเยอะนะคะ เพราะว่าคนเยอะ เพราะฉะนั้นป้านิดไม่มีโอกาสที่จะได้ถ่ายคลิปในช่วงนั้นเลยนะคะ เป็นอะไรที่โอ้โห คือคือเขาจะขายเพียงแค่ น่าจะหนึ่งชั่วโมงแค่นั้นนะคะ จอดขายที่ที่ตรงป้านิดไปซื้อเนี่ยแค่หนึ่งชั่วโมงแล้วเขาก็จะย้ายไปเมืองอื่นนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วรู้ไหมว่ากล่องเนี้ยเท่าไหร่ กล่องนี้สามสิบเหรียญค่ะเพื่อนๆสามสิบเหรียญถ้าหากว่าตีเป็นเงินไทยในช่วงนี้ก็สามสิบห้าบาทอะเนาะสามสิบห้าบาท เสร็จแล้ว อ่า มันก็น่าจะตกไปพันกว่าพันนิดๆนะคะ เสร็จแล้ว ถามว่าทำไมมันถึงแพงอ่ะมันก็แพงเพราะว่าเขาเขาเก็บมาจากฟาร์มของเขาสดๆแบบนี้เลยนะคะ แล้ว เขาก็แพ็คอย่างดีด้วยนะคะมันมันก็สมกับราคาของเขาจริงๆนะคะเพราะฉะนั้น คลิปนี้ ป้านิดก็เลยไม่ได้ไม่ได้คลิป ที่ว่าไปดูตลาดสตรอเบอรี่นะคะต้องขออภัยตรงจุดนี้ด้วยเพราะว่า ป้านิดก็ยังไม่เคยเห็นเช่นเดียวกันนะคะ แต่ ก็ได้กินสตรอเบอรี่สดๆแบบนี้ก็ดีใจแล้วค่ะ เนี่ย มันหวานฉ่ำมากเลยนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะเพื่อนๆหลังจากรับชมคลิปนี้แล้ว เพื่อนๆเห็นว่าชีวิตของป้านิตในอเมริกาเป็นอย่างไรบ้าง ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจและอย่าลืมกดไลค์ ฝากเพื่อนใหม่กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ